โต๊ะพับอเนกประสงค์ Stone Series ความแข็งแกร่งที่มาพร้อมความสวยงาม ขาตั้งที่สามารถปรับระดับได้ สองสีที่ออกแบบมาเพื่อความลงตัว ปิดขอบด้วย PVC หนา 1 มิลลิเมตร แข็งแรง ทนทาน ไม้ particle เต็มแผ่น ไม่ใช้ไม้เพาะโครง ไม้หนา 19 มิลลิเมตร จึงแข็งแรงกว่าสินค้าทั่วไปตามท้องตลาด ซองบานพับแข็งแรงที่มาพร้อมการรับประกัน 1 ปี ปิดผิวด้วยเมลามีนคุณภาพทั้งสองด้าน ทนความชื้นและทำความสะอาดง่าย ผลิตจากเครื่องจักรทันสมัย มีหลายขนาดให้เลือกตามความต้องการ ดูลงตัวกับทุกสไตล์การตกแต่ง Stone Series หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ